สวัสดีค่ะคลิปนี้เปิดคลิปด้วยดอกไม้เมืองหนาวนะคะ อันนี้ตัวเองอยากบันทึกการเดินทาง ไปแคนนาดาครั้ง ที่2นะคะอันนี้ ปีนี้ตัวเองก็เดินทางอันนี้ที่สนามบิน ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ตอนที่ว่าลงที่โตเกียวฝนตกมากเลยค่ะฟ้าจะขึ้นเครื่อง ต่อ ไปบ้านลุงนะคะ ก็ ใช้เวลาเดินทางก็ หลายชั่วโมงอยู่ค่ะ <laughs> คือต่อเครื่องจาก สุวรรณภูมิมาลงโตเกียว แล้วก็จากโตเกียว มาลง โตรอนโตนะคะ ปีนี้ก็ได้ต่อเครื่อง3รอบนะคะ แล้วก็อันนี้ถึงโตรอนโตแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ <laughs> เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวเองอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสถ่ายคลิป ได้นั่งริมหน้าต่างเลยเก็บภาพบรรยากาศ ตอนเครื่องลงที่โตรอนโตนะคะ ตัวเองก็เสียใจมากเลยไม่มีหิมะ <laughs> อันนี้ต่อจากโตรอนโตไปออตตาวานะคะ อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 35 นาทีค่ะ อันนี้ภาพบรรยากาศมุมสูงของออตตาวานะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราไฟเยอะมากเวลาลงเครื่องนะคะ อันนี้ ก็ประทับใจอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเดินทางเราได้รู้สึกชินในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ได้รู้อ๋อเดินทางแบบนี้แบบนี้คือได้จดจำค่ะ รอบแรกกันตื่นเต้นคือไม่รู้เรื่องเลยค่ะ อันนี้อาหารคุณลุงปามาทานอาหารมื้อแรกนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ตัวเองก็ ส้มตำบ้านเราอร่อยฝ่านะคะ <laughs> ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้ชมนะคะ เพื่อนๆ ก็คลิปนี้ตัวเองลืมสายที่จะอัดเสียงนะคะ อาจจะเสียงไม่ค่อย ชัดเจนยังไงก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แต่ตัวเองก็อยากเก็บไว้ เป็นความทรงจำว่าได้มาเที่ยวอีกรอบนึง อันนี้ตัวเองจะ มาธุระกับลุงนะคะ ที่มานี้ แต่ว่าอนาคต ไม่แน่นะคะว่าเป็นยังไง แต่ว่า ถามว่าชอบไหมก็ปีนี้ บรรยากาศอาจจะไม่สวยค่ะเหมือนหิมะ เพราะตัวเองคิดว่าตอนมีหิมะจะสวยที่สุดนะคะ <laughs> แต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้รู้สึกว่า ยังไงอ่ะมันไม่สดชื่นนะ <laughs> มันอยู่แบบ เอาหอยังไงไม่รู้ต้นไม้ก็ไม่มีใบไม้สีเขียวๆ แต่ว่าถ้าช่วงหิมะรู้สึกว่าตัวเองจะชอบมากกว่านะคะ แต่ว่ามารอบนี้ก็มาช้าฝ่าปีที่แล้วแค่ 2-3 วัน แต่ว่าปีนี้หิมะไม่เยอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ